ครับนี่คือพญามุจลินนาคราชครับผมที่ถ้ำวังผา อำเภอโขงเจียมจังหวัด อุบลราชธานีนะครับเนาะนี่มากราบ หลวงปู่ครับผมที่ ถ้ำวังผา ครับก็มากราบขอพรกัน ครับผม ที่นี่คือพญานาคมุจลิน เนาะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งมาชมน้ำกันครับพี่น้อง อ่ามากราบไหว้ขอพรเพิ่นน้ำกันนะครับเนาะ อ่านี่แหละครับผม หัวใจพญานาคราช ครับผม อ่ากราบไหว้ขอพร เพิ่นน้ำกันเนาะครับเนาะครับ นี่แหละครับ อ่าเป็นดินแดนพญานาคศักดิ์สิทธิ์ อีกที่ครับผม ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ ที่นี่คือถ้ำวังผา อ่า ครับนี่ก็พาชมบรรยากาศนะครับนี่ก็ทางเดินลงไปแม่น้ำครับ แม่น้ำอ่าเชื่อกันว่าพญานาคท่านขึ้นมาจากแม่น้ำสายนี้ครับผม อ่า คือแม่น้ำสายนี้จะไหลลงไปประจบแม่น้ำโขง ครับผมไปอีกนิดเดียวก็ถึงแม่น้ำโขงแล้วนะครับเนาะอ่ะนี่แหละ คือที่มาครับผม อ่าพญานาคมุจลิน ครับ ครับนี่ก็ พามา ดูที่ แม่น้ำครับผมแม่ห้วยหนองอ่า เป็นห้วยเป็นลำธารครับ ซึ่งเชื่อกันว่าพญานาคมุจลินท่าน ขึ้นมาณจุดจุดนี้ อ่า หลวงปู่ครูอาจารย์ท่านก็เลย อ่าสร้าง เป็นแดน พญานาค ซึ่งชาวบ้าน ต่างเชื่อ ว่าพญานาคท่านขึ้นมาจากจุดนี้ ครับผมครับนี่ก็เป็น ที่ แม่น้ำครับผมที่ห้วยนะครับเนาะหรือจะเรียกว่าห้วยก็ได้ อ่านี่ก็ นี่เป็นห้วยเป็นลำธาร ช่วงนี้น้ำก็จะเยอะๆหน่อย อ่า ครับนี่ก็ขึ้นไปเป็น กุฏิ ของหลวงปู่ท่านจำวัดอยู่ ครับผม ท่านก็จะต้อนรับแขกหรือญาติโยม ที่กุฏิ ครับนี่ก็คือบันไดลงมา ทางลงมา ที่ห้วยลำห้วยแห่งนี้ ครับนั่นก็คือ วังพญานาค ครับ ถ้ำวังผานะครับเนาะ นี่แหละครับผมพญานาคมุจลิน ครับ อยากให้มาชม มากราบไหว้สักการะขอพร อ่า อยากให้ลองมาดูครับ มาง่ายครับผมใครที่จะมาผาแต้ม อ่าก็ก่อนจะขึ้นไปผาแต้มก่อนที่จะเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ ก็เลี้ยวขวาครับผม ก็จะเป็นถ้ำวังผา พญานาคมุจลิน ครับ นี่แหละ นี่แหละคือพญานาคมุจลิน ครับ ลองมาดูครับ อ่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สวยงาม เป็นที่ น่าเคารพศรัทธา อยากให้มาดูด้วยตัวเองครับผม เชิญครับ